นี่ตีล่ะมันเฮ็ดนำได้
อ้าวเธอบ่ได้ซื้อพริกเดี๋ยวสิจกพริกขึ้นมาไว้ลืมพริกได้บ่
เจ้าบ่ว่าจังใดก็สั่นสิบ่อยากกินพริกแช่แข็งคันจังซั่นบ่ซั่นกูก็บ่ได้เอามา
อ้าวก็บอกว่าอันพริกมานำเด้อ
ตอนใด
ตอนโทรคุยเน่
บ่ยินเพราะว่าจำได้แค่ว่ามึงเอาผักมานำนะ
โอ้ย อ้าวบ่ไปยังแช่แข็งก็จำเป็นต้องกินละเธอเมื่อวาน
เจ้าบ่ ย้ำคำเว้า
เออลี่มันซื้อมาเมื่อวานนี่พักเตรียมพร้อมแล้วคนกินก็พร้อมแล้วพี่น้อง
อันนั้นป้าเอาพริกแช่แข็งแล้วเหรอ
เออ
มันบ่แซ่บเลย
ไปซื้อดิขับรถไปซื้อทันอยู่
โอ้มันไม่อร่อยอ่ะ
โหสัน มึงก็บ่อยากไปมันมาล่ะ นี่หนึ่งแล้วใกล้สิสุกแล้วพี่น้องคนกินก็นั่งทาแล้ว เดี๋ยวเอาพริกออกให้เขาก่อนนะคะสาคูใส่หมูมื้อนี้ อัน สามัคคีสาคูใส่หมูมื้อนี้ เอาเสร็จแล้วพี่น้องสาคูใส่หมูพุ่นนะผู้มันอยากกินกันย่างซองอยู่3 รอบแล้วพุ่น เอาไปมันกินก่อนพี่น้องสาคูใส่หมูน่าแซ่บไหมคะน่าแซ่บไหมคะมาเด้อลงมือลงไม้จ้า มาเด้อสมาคมชมรม เอานั่งนี่ก็ได้อยู่ลูก หากระดาษก่อนเดี๋ยวผมสิเอิญหากระดาษอีกพี่น้อง ฮะ
เจ้าเตรียมไว้ให้แล้วแต่บ่ได้กินตน
ผู้ใดสิเสี่ยงตายก็เสี่ยง กำลังห่อนๆนะ เอาแม่ลุยเลยรอใคร มันมากล้ารอก่อนมันก็ย่านกันห่อนเนาะ ยิบทั้งไตที่หลังมันออกมาก่อนมันก็บ่ห่อน
มันกินมันต้องใส่ปากทั้งคำเลยรอ
โอ้ห่อนอยู่เด้อ โอ้
เจ้าล่วงหน้าไปก่อนเจ้า
โอ้ ห่อนอยู่เด้อ
เด่นตายไปก่อนเลย <laughs> พวกนี้
เอาเลยไม่ต้องรอมึงกินแบบไหนมึงกินไปเลย ถ้ามึงเจ็บถ้ามันลวกปากมันก็ห้องแน่ เด็ดบักพริกใส่ก่อน
โอ้
กินแบบเมี่ยงพี่น้องมันยังแซ่บ
ปูละนายปูละนายคอมเมนต์ปูบ่ได้เลย
มันมีเด็กน้อย
อันย่ำนาจะมีแต่หนาปูซื้อมันก็บ่ให้ดอกมื้อน่ะไปกินซูชิมันก็บ่ให้ปู เอา เจ้าคือบ่วางได้
นี่ อร่อย พอดี ไม่เค็มไม่หวานไป
เริ่มมองได้ก่อน
โอ้ยเมื่อยข้างใจ ห่อแซ่บว่ะ
บักพริกหน่วย
ใส่บักพริกน้ำพี่น้อง
เอาหยิบมาไว้แล้วก็ลืม เผ็ดป่ะยาย
โอ้เผ็ดดิ
โอ้คำใหญ่แล้วเอาจักหน่อยเนี่ย
เอามองที่มันมีกระเทียมเจียวเอากระเทียมเจียวมาห้อยใส่อีก
เอามาอีกเถอะ
พูดในทางขางแขนเจ้าของ กะสิใส่ตะกูเนาะ อยู่ใกล้ๆสูกระยิบแน่เห็นว่ากระไดกูสิเป็นง่อยแล้วเดี๋ยวนี้
บ่เห็นเนาะบ่วางเลยเนาะ
ใส่กระเทียมเจียวหลายๆพี่น้องใส่บักพริกลงไปบัดนี้ก็ใส่ ผักซี่โอ้ยมันเข้ากันเด้อ สิว่าไม่น้อยบ่บอกเด้อ
มันจวด
ปรุง มาคำผัก
โอ้โหปากสำนัน
ได้เนาะ
อืม
แบบ ถ้าเขาไปซื้อเขาใส่หลายๆนี้นี่
สามกล่อง
บายถามยังไงนี่แม่เขาก็นับหน่วยเจ้า4หน่วยถึง6หน่วย
สี่กล่อง อืม
เขาให้เจ้า6หน่วยนึงเด้อในกล่องหั่น
แล้วมันออกกินซอนหนึ่ง
กินซอส
อืม
กินไข่โป่ไข่โป่มันเป็นไข่โป่บ่ได้หั่นมาเป็นไข่โป่หัวมันเป็นไข่โป่หัว แต่มือว่านหั่นก็ยังเป็นกินนี่อยู่
ยำตักที่บ่ขาดมันไปฆ่าอยู่ข้อ
คือ คนกำลังฮิตขี่มอเป็ด ไปทางไหนก็เห็นแต่มอเป็ด
แล้วปูไม่กินเหมือนหนูเลย
เอาบ่ยาย
เดี๋ยว
จะได้บ่
กูก็ยำยากอยู่มันกามแก
นึกว่ามันฆ่าข้อปูเมื่อกี้นี่ปูถึงลืดลืดลืด
จะเสียดายยังแต่บิดก็ยังไม่อยากขาดอยู่ มันกามแก คนเฮ็ดขี่อันมอไซค์รถยนต์นะพี่น้อง งามดีเลยก็ปอกปอก ยังไอ้ปู่บ่มีสิทธิ์เหรอ
อืม
ลูกมึงก็เข้าไปบ่ผิดแล้วเนาะ มึงห่วงหยัง ไอ้ลูกมึงก็เข้าบ่ผิดแล้วรถมาเปียกน่ะ
อืม อืม แต่ว่าโมเพียนเป็นเอือนบิน
เอาลูกมาปูเรียนนี่เหรอ
อืม
เงินนู่นมงคุส ทางบ้านแก
อืม แล้วทำไมปูปั๊มมันไปทำไมไปเรียนนู่นอ่ะ
เอาพริกขึ้นหัว
เจ้ากิจอยู่บ้านไอ้สามตัวพี่มันก็อยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวมันก็ตามพี่มันเนี่ยปีหน้า
ในห้อง
อืมมันอัตโนมัติแต่ว่า ไม่อยากให้มันมาเรียนเลย
มันคนละที่กัน
มันไม่มันที่เดียวกันนั่นแหละ
อืม
มันสามคนแต่ว่าไอ้ปั๊บมันไม่เหมือนใครไง
อืม
มันนักเลงเนี่ย
แล้วเราปูไปได้ยัง
ว่ามันไม่ยอมเขา
มันไม่ยอมเขาเลยปะ
มัน เข้าอัตโนมัตินั่นแหละแต่ว่ามันมีใบมาอยู่
ให้เขาเลือกได้คือกันบ่แม่นบ่
นี่จะเสือกไหมนะแต่ว่าคันสมมติว่าคันห้องเสือของโมโกมันก็อัตโนมัติเลยเพราะว่าคันมันมีซิสคอนอยู่หันแล้วน่ะ
อ๋อ
แซ่บพี่น้อง เพื่อนเอ้ยอยู่เมืองไทยมึงได้กินซ้ำพวกกูบ่วะ
นั่งแขวแห้งอยู่หั่นยิ้มแขวแห้งตั้งไหนบุนี่
มันนั่งยิงแถว หอนๆอยู่ทางไหนบ้าง
แบบ
ยิงข้าแม่มัน
<coughs> คำ
กินทุเรียนสองหน่วยสิตายโทรมาบอก ว่ากินหน่อยโพดกินอีกแม่วะ ข้างในก็ยังเป็นเล็กแบบนี้ยังกินยาประสาทมายังไปถือทุเรียนห่อนใช่กัน เอาเบิ่งมันนั่นยังมันอยู่บ่ได้มันยางหอนเฮือนเนาะ กินทุเรียนใส่โคกเก่งเนาะ
เป็นยาอะ
มองหาทาง
ยาอันตราย
มองหาทางตายยังบ่ได้เอิ้นกันนะฮะ ว่าการนี่มันคือแข็งแต่ว่า
<laughs> ไม่ว่าหรอก แต่ปูเลือกเอาที่มันใบดก
เหนียวว่าสั่นได้เดี๋ยวนี้
ๆอันนั้นไม่ใบดกๆมาให้กินใบมัน
หยาบซ้ำไม่ใหญ่น้อยนี่แหละคันอายุของผักซี่
อย่าโพดพ่อ
หยาบคือคนซื้อคนกินนี่แหละ เห็นบ่ใส่กระเทียมหลายๆมันแซ่บ
ว่า
มึงเอานั่นชุบๆกระเทียมเยอะๆอร่อย
อืม
เอาไว้ข้างๆจำเอา นึกถึงโรงเรียนสมัยก่อนปูกินผักเป็นกระยอนสาคูใส่หมูกับข้าวอันกับอัน
พริกคำละหน่วย
ข้าวเกรียบปากหม้อนี่ล่ะ แต่ก่อนผักสลัดผักชีปูบ่กินเด้
ก็สลัดแบบบ้านเฮามันแซ่บนะสลัดห่อ
สลัดห่อ นึกถึงหน้าแปะสะเนาะ
เขาไม่ปาน
ปีใหม่ปีใหม่แล้วหน้าหนาวแล้วสลัดเกิดจังซี่ล่ะสลัดเลี้ยง
จนเขาสิเฮ็ดหน้าล่ะ ข้าวเดียวเนาะปีนี้
แม่
เมษาเราเบิ่งดู
แม่ปูตกใจอันให้อันมึงยังให้แหนบมันไหนแบบป้าปูโทรหาโทรหาย่าด่วนนะสิเนี่ยห่วย อิหยังล่ะบัดที่นี่นะโทรไป
อันยำโดนไว้ยังได้พี่น้องยำโดนย้อนอัน ผักซี่กันบ่ใส่ก็บ่แซ่บเนาะ
กูกินแต่ใบมันนั่นยังวะ
โทรไปเพิ่นว่าไดบ้าน
โทรไปนะ อันน้องปูเป็นหยังบ่สำบายเป็นหยังตาเป็นหยังอันเห็นอันลงในเฟซว่าซั่นเด้โอ้ปูเป็นภูมิแพ้แม่นะ
เราเพิ่นคือบ่ได้เห็นเฟซ
ก็บักแมบมันเด้
อ๋อ สำคัญตัวบักแมบเนี่ย ซื้อหยังให้เพิ่นล่ะ มาฝาก
อืมตั้งแต่ยุ่งพ่อ บ่บอก
แมบแม่แมบแม่
มาบอก
อืม
มึงอะไรหรอ เสื้อผ้ามันหลายอ่ะ
จะซื้อให้แต่แม่บ่
อืมให้หมดทุกคนนั่นล่ะ อืมบ่ออกเลย ให้หลานมีหลานสาวผู้หญิงผู้เดียวอยู่เฮือน
จักปีแล้วหึ หลานสาว มันเป็นปหนึ่งปสองแล้วบ่
มันเป็นน้องคำเพชร
เอาอะไรๆกันตัวนี้มีลูก
เนาะเจ็ดคนนี่ไล่กันเนี่ยไง
คืออันกับแม่นอยู่เมืองไทยสมัยตะกี้เนาะ
ลูกหลานชายเจ็ดคน
เอาหมอกำก็สิบ่ทันได้เมียนหมอกำทั้งนี้ออกแล้ว
มึงหมุนใจกันหมดแล้วเอ้า บางคำพุ่มเป็นอ้ายบางคำพึก2 เดือน ใบบุญเป็นอ้ายบักคำเพชรอยู่3 เดือน
อืม มันปีหัวปีท้ายปีกัน
แล้วไอ้หน้าบุญเนี่ยเป็นอ้ายบักเออห่างอยู่หน้าบุญห่างกับปุบปับอยู่3 ปี
แซ่บคักพี่น้อง
3 ปีเลยอะ แล้วก็บักน้อยเนี่ย บักอึ้งเผากูเนี่ย เป็นน้องปุบปับอยู่
เออลืมไปตัว
มัน4 ขวบแล้ววะ
ว่าเขามีหลานน้อยผู้หนึง
ก็ยังว่าเจ็ดคนผู้ชายหก
เบื่อนับเอาแต่วันบักแมบ อืม อืมเรียกคำละหน่วย
ใหญ่โรงเรียนมันได้ไปเขาโรงเรียนได้ไปเขาอยู่โรงเรียนกับอ้ายมันนั่นแหละโรงเรียนอนุบาลโรงเรียนปอน่ะแม่ไปจัดการเรียบร้อยล็อบบี้ผอเรียบร้อยเป็นกรณีพิเศษที่เขาบ่ให้เขามันเต็ม
ขอเอานะ
แม่ไปแม่แล้วนั่นกับอันผอโลไปคุยเอา
มันลำบากทรง ผู้เฒ่าเนาะ70 80ส่งหลาน
บ่พ่อแม่เขาก็ไปอยู่นำน่ะเด้
<coughs>
โอ้สิง่ายเติบตัวบัดทีนี้เพราะว่า ตอนนี้มันขึ้นหลังคาบ้านแล้วมันบุญบอกว่าเฮ็ดปูนเปื่อยเด้อก็ไปเออเขาก็วางซั่นล่ะพี่ปู
เออเฮ็ดแบบปูนป่วยมันสิงาม
เพราะว่ามันค่อยบ่ต้องเปลืองสีทานำแล้วมันรักษาความสะอาดได้ง่ายปูว่าน่ะเออ
บ่มันคลาสสิกบ้านมันอยู่กลางป่าเนาะ โอ้ยตายตาย
แล้วก็ให้มันเฮ็ดทางเขาตรงข้างข้างเฮือนมันข้างที่น่ะ หลังคอกหมาไปจักหน่อยน่ะ
อ๋อ แม่คอกไม้อยู่งั้นเลื่อนขั้วแม่มาน่ะ
อืมเพอสั่นมันสิอันมันสิผ่านเฮือนไปมันสิผ่านข้างเฮือนข้างคอกหมาไปนะค่ะมันมันสิยาวโพดนะให้มันไปเขาเพชรประตู
เออ เขาทั้งข้างมันบ่ของมัน
อืมข้างข้าง
คือสิสมใจอยากเนาะยืดข้อยืดหน้ายืดหลังอยู่ไม่ใหญ่หน่อยตักกัน <laughs> ใส่จานยังบ่แล้วนั่งฝันมันยางซอง
เอ้าผักซี่บุโอ้โอ้ผักซี่อยู่ข้างล่าง
นี่เด้บักพริกมาหน่วยละค่ำกินแล้วก็จามฮัดเชย มึงไปรถเมืองไทยกูอยู่หนูกูจะกินหลายกว่ามึงไปเมืองไทยคนที่ไง
อืม เอ้าไม่หมดอยู่
ยำโดนนั่น ผักซี่
อันนี้ยำโดนยำปากหน่อยแล้วมันบ่
อื
เข้า
ม อืม
มันขยับบ่ได้มันบ่เข้าล็อกมันน่ะแม่ได้แต่เอายำขอบๆมันเข้ามาร่วมใส่กันนะแม่เครื่องบดกับเป็นเครื่องบดก็ได้
ไปกินกับตำบักหุ่งจ้วงแซ่บได้บัด
อืม
โอ้ยคำใดก็แซ่บพี่น้องยังมาที่ทาว่าอิ่มอยู่เด้ อย่าลืมได้มีตำบักหุ่งถาดดีเลย
มืออื่นพ่อบอกคำพุ่มเขาตะโคมมาไปฝังป่าละ ก็มาเอาลูกไปนำ
ไปใส่ก่อน
ตะโคม ฝังอาฝังหน้าตอนเนาะน้องแม่เนาะ ย่าหน่อยคำพุ่ม
อ๋อ
เห็นบ่ตายเดือนก่อน เขาจะได้ฝัง
มันคิวบ่มีเด้
อืมตะโคมเนาะ คันแม่นนั่น
เจ้าของบ้านมาเงียบๆแล้วก็ไปเงียบๆ
คันแม่นเห็น บ่กล้ากระตกกระตากนะใครไงเขาสิกล้าวะ
ยำบ่ดีอันกระเทียมเจียวงัดแขวกูแตกซะ
ปูถึงระวังมันพยายามบ่ยำข้างหน้าไง
บ้าน กินโดนปานนี้
นี่ ขนาดเอาก้านไปปลายมันนะมันยังหยาบอยู่เถอะพี่แม่ โหดโพ
กินโดนปานนี้ยังมาคลองจานอยู่
อย่าเผาแม่ละเออ
อืม
เครื่องบดมึงน่ะ ทำงานไปเรื่อยๆอย่าหยุด
บ่กล้าเล่งเลยบ่เล่งเลย
อย่าหยุดทำไปเรื่อยๆโรงงานโรงสีบด สมน้ำหนาพวกลางคนอยากนอนเนาะ
อืม
เอิญแม่บีมากิน มันอยากนอนมาสันว่า
อืมใครมันตอบ
เขาตอบได้ไหม
ตอบตอบอยู่มันเพื่อหาคนซื้อเลขเนาะ ต้องเข้าใจมันเป็นนอนบ่ได้เสียงโทรศัพท์ดังแก้งลุกขึ้นแล้วมันยันบ่ได้ขายเลข
อืมนอน
<laughs> นาโบชอบไหมทำงานกลางคืนหนูไม่ค่อยชอบหนูจะทำอยู่คืนนี้
ถามว่าชอบไหมชอบเพราะมันสงบแต่ไม่ชอบเพราะว่าน้าปูเป็นคน
ย้อนผี
ง่วงนอน
มโนไง
มโนอะไรล่ะเรื่อง
แต่อยู่มาหลายคนด้วยเนาะ ยิ่งตึกสี่ชั้นน่ะ อยู่สามคนหนึ่งนะ
เออ
กูบ่ไปแล้วกูบ่เฮ็ดได้ของมันกูเฮ็ดบ่ได้
มัน มันหนูอะ
แล้วยิ่งเวลามันเวลาครึ่งต้องเข้าไปเช็คอ่ะต้องเช็คมันจะมีเวลาเช็คอ่ะคนละชั้นน่ะเจ้าคิดเบิ้งทำไม
คน อืม คนละชั้นนะ เออเดินคนเดียวยาก
แล้วก็ปิดฮั่นเลนไฟฮั่นเลนหมดให้มีแต่ตรง
หนูคิดว่าเขานอนหนูคิดว่าเขาเสียชีวิตมา <laughs> เวลานอนอะเวลาเขาไม่ได้ค่ะอันนั้นอะนอนแบบ
เงินถ้าปูจะเข้าไปฟังเสียง
เออ
กรนเสียงหายใจไง
ทั้งที่ผู้เฒ่าก็นอนนิ่งคักได้นิ่งคือจังไปเลยเห็นไหม
บางคนเขาเจ้านอนบ่กลนไงยายย่ามมันมีเสียงอ่ะ
เออ
ต้องไปซ้อมเบิ่งได้ว่ามึงหายใจบ่
เขาต้อง ซ่องในประตูไกลอันออกนอกประตูแล้วบ่พ่อเนี่ยต้องเข้าไปข้างในอีกคันบ่แน่ใจ
อืม
บางคนกับขาเราตกจังสิน่ะขาตกผ้าห่มตกจังสิน่ะมันก็ล่ามมันก็ดังกันมาล่ะ
โอ้คำนี้สิเศร้าดอก พออิ่มแล้ว
แต่หน้าร้อนเป็นนี้นะไปทำที่นู่นเหรอ
พออิ่มได้แล้วล่ะพี่น้องคือว่า
ในหน้าร้อนน่าทำอยู่เพราะว่ามันกลางคืนมันไม่นานไง มันสว่างนาน
มันแจ้ง
อืม
บ่ตาย้าน
แต่น้าปอจะทำตรงนั้นเหรอที่หนูทำ
แต่นะ
เอ็นสบาเกนน่ะเหรอ
อืม
มันใกล้บ้านสุดแล้วตรงนั้นน่ะ แต่ถ้าน้าปูชอบน้าปูชอบแฮมเช่นที่เยอรมัน
หน้าหิมะคือสิคักเนาะต้องเบ้งอยู่เนาะ
อืม
หนาว
นอนมาข้างนอกกับเขา
แล้วทำไมไม่สมัคร
มันไม่มีรถไม่มีใบขับขี่
อืม
งั้นไม่ได้ซีเรียสเลยอยากทำแฮมเช่นตรงนั้นน่ะ
อืม
แล้วคนแก่มันไม่เยอะด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นเวลาไหม
ไปก่อนพี่น้องบอก กันเรื่องส่วนตัวซะก่อนเด้อวันนี้กินให้เบิ่งแค่นี้ละจ้าได้แล้วจ้าจ้าแล้วนะจุ๊บๆพอให้หายขึ้นฮอดพี่น้องอันแม่ปูนะคะ
จุ๊บจุ๊บ